บทที่เจ็ดสิบเจ็ดท่านอาจารย์เจ้าจำฮวงเหล่าที่อยู่ในเมืองได้หรือไม่เขาเป็นหมอที่มีอำนาจมากที่สุดในเมืองเจียงเส้าปังจะต้องถูกส่งตัวไปรักษาที่นั่นอย่างแน่นอนบางทีฮวงเหล่าอาจมีวิธีการรักษาเขาก็ได้ข่าวดีอย่างไรกันสุหวานหวานขมวดคิ้วนี่คือข้อมูลที่เจ้าต้องการบอกกับข้าอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่หรอกเจ้านกกางเขนพูดออกมาอย่างมีความสุขฮวงเหล่าต้องการรับลูกศิษย์หากเจ้าได้รับเลือกแน่นอนว่าจะต้องได้ฝึกรักษาเจียงเส้าปังอย่างแน่นอนฮวงเหล่ามักจะขี้เกียจลงมือข้าเคยได้ยินมาว่าเขาเคยทำให้ลูกศิษย์ของตัวเองเป็นโรคประสาทด้วย ดูเหมือนว่านกกางเขนจะบินจนเหน็ดเหนื่อยแล้วมันจึงบินลงมาเกาะบนไหล่ของสุหวานหวานแล้วพูดออกมาอีกครั้ง เจ้ารู้ไหมว่าข้ากำลังหมายถึงอะไรสุหวานหวานพยักหน้าหยิบขนมออกมาแล้วยื่นให้กับนกกางเขนจากนั้นมันก็บินออกไป นางเดินกลับเข้ามา ในบ้านแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้า ส่วนชายโกก็เดินออกไปดูที่หน้าประตูเงียบๆนางจึงออกไปรอรถเกวียนที่ทางเข้าหน้าหมู่บ้านในเวลานี้ชีเฉิงเฟิงเองก็ยืนอยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านเช่นเดียวกันเขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาเมื่อเห็นใบหน้าของสุหวานหวานรอยยิ้มนั้นสดใสดั่งสายลมฤดูใบไม้ผลิ ส่งผลให้สุวรรณหวานถึงกับเสียอาการไปชั่วขณะเมื่อเห็นรอยยิ้มนั้นเมื่อเห็นท่าทางของสุวรรณหวานชีเฉิงเฟิงก็ยิ้มกว้างมันทำให้นางรู้สึกอึดอัดและผลักเขาแต่ชีเฉิงเฟิงก็จับมือนางเอาไว้จับเอาไว้สินางไม่ได้อยากสัมผัสเขาเสียหน่อยเหตุใดใบหน้าของสุวรรณหวานถึงขึ้นสีแดงระเรื่อกัน ชีเฉิงเฟิงกำลังจะเอ่ยอะไรบางอย่างทันใดก็มีสตรีผู้หนึ่งเดินมาทำให้ซูหวานหวานปล่อยมือของชีเฉิงเฟิงอย่างรวดเร็วและพูดออกมาด้วยท่าทางเฉยเมยคุณชายฉีชายหญิงไม่ควรใกล้ชิดกันเกินไปหากยังไม่ได้แต่งงานกันงั้นหรือชีเฉิงเฟิงปืนขึ้นไปบนเกวียนซูหวานหวานเองก็ตามขึ้นไป จากนั้นเขาพูดพึมพำออกมาดูเหมือนข้าจะต้องรีบไปสู่ขอเจ้าสินะเจ้า นางยังไม่ทันได้เตรียมพร้อมอะไรเลยชีเฉิงเฟิงจะรีบร้อนเกินไปแล้วซูหวานหวานจ้องมองชีเฉิงเฟิงครู่หนึ่งแต่ชีเฉิงเฟิงทำเพียงแค่ยิ้มตอบกลับมาเท่านั้นความโกรธของนางเปรียบเสมือนน้ำในฟองอากาศที่ถูกดูดซาบจนแห้งสนิทไปในทันที เมื่อสตรีที่นั่งอยู่ด้านข้างเห็นท่าทางของพวกเขานางก็คิดว่าพวกเขากำลังจีบกันอยู่นางยิ้มออกมาแล้วหันไปพูดคุยกับคนที่นั่งอยู่ข้างๆทำให้สุหวานหวานรู้สึกหน้าร้อนผ่าวตลอดทางใช้เวลาอยู่ครู่ใหญ่ก็เดินทางถึงในเมืองสุหวานหวานกระโดดลงจากเกวียนวัวทันทีและนางก็ได้เร่งฝีเท้าของตัวเองและหายเข้าไปในกลุ่มฝูงชนจำนวนมาก สุหวานหวานไม่รู้ตัวว่าตนเองได้ลืมให้เงินค่าเกวียนอีกทั้งยังไม่รู้ว่าฉีเฉิงเฟิงเป็นคนออกเงินจ่ายค่าเกวียนให้กับนางแล้วชายหนุ่มพึมพำออกมาด้วยรอยยิ้มนางมีความทรงจำที่แย่เสียจริงๆคำพูดของฉีเฉิงเฟิงทำให้พวกชาวบ้านต่างเกิดความสงสัยในตัวของพวกเขาทั้งสองคนเป็นอย่างมาก ในเวลานี้สุหวานหวานเดินตามทางไปที่บ้านของฮวงเหล่าก็ได้พบฮวงเหล่ากำลังนั่งอยู่หน้าลานบ้านพร้อมกล่องไม้ โดยมีคนประมาณห้าสิบหรือหกสิบคนกำลังยืนต่อแถวกันอยู่ช่างเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนักที่มีคนต้องการเป็นลูกศิษย์ของฮวงเหล่าเยอะถึงเพียงนี้สุหวานหวานเกิดความงุนงงและทันใดนั้นนางก็ได้ยินเสียงของคนข้างๆแสดงความคิดเห็นออกมาหากเราได้เป็นลูกศิษย์ของเขา เราจะได้รับค่าจ้างเป็นเงินถึงห้าเท่าในทุกเดือนเดือนงั้นหรือใช่เขาเป็นคนพูดเองแต่ดูจากท่าทางการแต่งตัวเห็นของเขาแล้วคงไม่ใช่เรื่องจริงหรือเปล่าปึงฮวงเหล่าวางกองเงินในอ้อมแขนของตัวเองลงบนโต๊ะหากพวกเจ้ายังพูดมากอีกจะถูกตัดสิทธิ์เสียงพูดคุยเหล่านั้นเงียบลงทันที เมื่อเห็นว่าเป็นเช่นนี้ในที่สุดสุหวานหวานก็เข้าใจทันทีว่าเหตุใดถึงมีคนจำนวนมากมายเข้ามาต่อแถวดูเหมือนว่าจะเป็นเพราะเงินฮวงเหล่าคนนี้ไม่เกรงกลัวว่าจะถูกดูถูกด้วยเขามีเงินทองร่ำรวยมหาศาลสุหวานหวานคอยสังเกตการอยู่ไม่ไกลนางมองสำรวจไปรอบๆก่อนจะเข้าไปต่อแถวรวมกับผู้คน พอชายหนุ่มในแถวเห็นสุหวานหวานเดินมาต่อแถวก็เอ่ยว่าเด็กสาวที่กำลังยืนต่อแถวอยู่ตรงนั้นคงไม่ได้มาสมัครเป็นลูกศิษย์เช่นพวกเราใช่หรือไม่ฮวงเหล่าต้องการชายหนุ่มเพื่อที่เขาจะสอนให้รักษาโรคบริเวณจุดช่อนเร้นของผู้ชาย แน่นอนว่ามันจำเป็นต้องดูร่างกายของผู้ชายหากรับผู้หญิงมาทำเรื่องเช่นนี้คงไม่เหมาะสมกระมัง ร่างกายของผู้ชายมีสิ่งใดให้ต้องหลีกเลี่ยงอย่างนั้นหรือในสายตาของหมอไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงล้วนคือผู้ป่วยไม่มีการแบ่งแยกเพศทางการรักษาสุหวานหวานพูดขึ้นหลังจากที่นางได้เดินไปต่อแถวนางยังพูดต่ออีกว่านอกจากนี้ฮวงเหล่าก็ยังไม่มีข้อจำกัดว่าไม่รับผู้หญิงมาเป็นลูกศิษย์ เหตุใดเจ้าถึงดูถูกผู้หญิงหรือว่าเจ้าต้องการต่อต้านข้าไม่ให้ทำงานนี้หือช่างปากเก่งเสียจริงข้ามั่นใจว่าฮวงเหล่าจะไม่เลือกเจ้าอย่างแน่นอนชายคนนั้นกัดฟันพูดและจ้องมองไปที่สุหวานหวานเขาต้องทำให้ฮวงเหล่าเลือกเขาและเขาจะต้องทำให้สุหวานหวานรู้สึกอับอาย อย่าส่งเสียงดังอย่าพูดเสียงดังฮวงเหล่ากล่าวพลางกางกระดาษออกดูคนที่อยู่ข้างหน้าจ้องมาที่ฮวงเหล่าหลังจากเขาดูประวัติอยู่นานฮวงเหล่าก็ส่ายหัวพร้อมกับจ้องมาที่ชายที่อยู่ตรงหน้าและพูดออกมาว่าไสหัวไปให้พันแม้แต่ตัวหนังสือยังอ่านไม่ออกจะมาทำไมคนแรกเดินออกไปด้วยความอับอาย ส่วนคนที่สองรู้หนังสือทว่าเขาไม่เข้าใจจุดฝังเข็มทำให้ถูกฮวงเหล่าขับไล่ออกมาจนในที่สุดก็มาถึงชายคนนั้นเขายังไม่ทันมองภาพก็ถูกฮวงเหล่าไล่ตะเพิดไสหัวไปชายคนนั้นเกิดอาการร้อนรนท่านอาจารย์ฮวงขอรับให้โอกาสข้าอีกสักคราได้หรือไม่ข้าแช่หลิวมีนามว่าเหรินข้าเคยอยู่ร้านขายยามาก่อน แน่นอนว่าข้าต้องรู้จักชนิดของยาไม่น้อยข้ามักจะให้เกียรติคนไข้มากได้โปรดรับข้าเป็นลูกศิษย์ด้วยเถิดข้าคิดว่าข้าสามารถออกไปฮวงเหล่าโบกมือไล่เขาออกไปและไม่ได้ให้โอกาสเขาเขาไม่ได้ตาบอดไม่รู้ว่าใครกันบอกว่าฮวงเหล่านั้นมองเห็นไม่ชัด ฮวงเหล่าจ้องมองไปหลิวเหรินเมื่อเห็นว่าเขายังไม่เดินออกไปจึงหยิบไม้ขึ้นมาและตีไปที่หลิวเหรินทำให้เขารู้สึกชาไปทั้งตัวขยับร่างกายไม่ได้และไม่สามารถพูดได้ฮวงเหล่าถอนหายใจออกมาอย่างเย็นชาและตะโกนคนต่อไปผ่านไปคนแล้วคนเล่าทว่าฮวงเหล่าก็ยังไม่พอใจ เมื่อเห็นว่าจำนวนคนที่มายืนต่อแถวอยู่เหลือเพียงไม่กี่คน ก็รู้สึกขี้เกียจที่จะต้องมาถามทีละคน จึงนำภาพออกมาและพูดว่าพวกเจ้าทุกคนมาดูภาพแล้วบอกกับข้ามาว่าจุดฝังเข็มบนภาพนี้คืออะไรหากเจ้าไม่รู้ว่าเรียกมันว่าอะไรก็กลับไปเสียแล้วฮวงเหลาก็คร่ำครวญออกมาอีกครั้งข้าเกรงว่าชีวิตนี้ข้าอาจจะหาลูกศิษย์ไม่ได้ หลิวเหรินที่ยืนอยู่ด้านข้างสังเกตเห็นก็พูดออกมาทันทีท่านฮวงเหล่าถึงแม้ว่าข้าจะไม่รู้เรื่องพวกนี้แต่ข้าก็สามารถเรียนรู้มันได้นะข้าจะตั้งใจเรียนและสำหรับนิสัยที่ไม่ดีของข้าข้าจะปรับปรุงมันให้ดีขึ้นขอรับแน่นอนว่าซูหวานหวานจะไม่มีทางให้โอกาสนั้นแก่หลิวเหรินแน่ นางชำเลืองมองหลิวเหรินพร้อมกับคอนิ้วเรียวยาวของตัวเองลงบนกระดาษและชี้ไปยังจุดฝังเข็มทั้งหมดบนรูปพาพออย่างสบายๆเมื่อฮวงเหล่าเห็นแบบนั้นก็รู้สึกมีความสุขมากเป็นเจ้านั่นเองเมื่อคนอื่นๆได้ยินก็ต่างพากันโศกเศร้าที่จะต้องเดินจากไปซูหวานหวานเผยรอยยิ้มออกมาและโค้งคำนับให้กับฮวงเหล่า ส่วนหลิวเหรินที่ยืนอยู่ข้างๆยังไม่ได้ขยับตัวไปไหนเขาจ้องมองไปที่ซูหวานหวานส่วนฮวงเหล่าก็เรียกซูหวานหวานให้เข้ามาด้านในทว่าซูหวานหวานกลับกล่าวว่าท่านอาจารย์ทำไมท่านไม่ยอมรับเขาเสียล่ะเจ้าคะหลิวเหรินไม่คิดเลยว่าซูหวานหวานจะช่วยเขาเขาพยักหน้าอย่างรวดเร็วใช่แล้วจะให้ข้ากวาดพื้นยกน้ำใส่หม้อข้าทำได้หมดขอรับ เมื่อเอ่ยจบสุหวานหวานก็หัวเราะออกมาศิษย์จำได้ว่าตอนที่ข้าได้มาหาท่านครั้งที่แล้วรู้สึกลานบ้านจะรักไปเสียนห่อนๆนะเจ้ากะให้เขาทำความสะอาดก็ได้เจ้ากะเมื่อได้ยินเช่นนี้ฮวงเหล่าก็พยักหน้าและพูดออกมาว่าก็ได้ฮวงเหล่าโยนก้อนกรวดเข้าใส่ตามตำแหน่งต่างๆบนร่างกายของอีกฝ่าย แล้วอาการที่เป็นอัมพาตของหลิวเหรินก็หายไปทันทีหลิวเหรินไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีจู่ๆเขาก็กลายมาเป็นคนกวาดพื้นชะงั้นแต่หลิวเหรินดีใจมากและทำความเคารพฮวงเหล่าทว่าฮวงเหล่าก็ไม่ได้สนใจเขาเท่าไรและพาซูหวานหวานเดินเข้าไปในบ้านหลิวเหรินเดินตามพวกเขาเข้าไปแต่พบว่าเขาไม่สามารถตามเข้าไปในห้องได้ราวกับถูกกีดขวางด้วยพลังงานบางอย่างเหมือนเป็นกำแพงที่โปร่งใส ทำให้หลิวเหรินทำได้แค่ยืนมองอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้านเท่านั้นซูหวานหวานเดินตามหลังฮวงเหล่าเข้ามาทั้งสองตรงไปที่ห้องปีกตรงหัวมุมทันใดก็ได้ยินเสียงผู้ชายที่นางรู้สึกคุ้นเคยนางซูหวานหวานมันต้องตายรอให้ข้าหายดีก่อนข้าจะเอานางไปขายให้กับฮัวโหลแล้วชีวิตของมันจะต้องทนทุกข์ทรมาน จากนั้นก็มีเสียงผู้หญิงที่นางคุ้นเคยดังขึ้นใช่แล้วแล้วตาเฒ่าคนนี้เช่นกันท่านมาหาหมอแต่เขากลับวิ่งออกไปเพื่อไปรับลูกศิษย์ดูเหมือนไม่อยากจะช่วยรักษาท่านเท่าใดมันจะมากเกินไปแล้วนะเฮ้อเขาก็ได้อธิบายไปแล้วว่าจะสามารถช่วยรักษาชายคนนั้นได้ภายในห้าชั่วยาม ทว่าคนสองคนนี้กลับกล้าพูดถึงเขาลับหลังเช่นนี้หรือฮวงเหล่าพ่นลมหายใจออกมาพร้อมกับหยิบห่อผ้าสีดำออกจากเอวของตัวเองแล้วเผยให้เห็นเข็มเงินเรียวยาวเขายัดใส่มือหวานหวานแล้วกล่าวออกมาอย่างเย็นชาลูกศิษย์ของข้าข้าจะพาเจ้าไปฝึกฝังเข็มเจ้าค่ะ